สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio นะคะ ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้าก็จะมาพูดเกี่ยวกับสถานะนี้เลยค่ะ เป็นสถานะที่หลายๆท่านนะคะ ก็กังวลใจว่าจะได้รับเงินตอนไหน จะได้รับเงินวันไหนนะคะ เป็นสถานะที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าสถานะนี้เป็นสถานะที่คนรอเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่มีการขยับเขยื้อนนะคะ ที่จะทำการโอนเงินให้กับสถานะนี้เลยนะคะ ซึ่งรอมานะคะตั้งแต่วันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมานะคะ คือทางกระทรวงการคลังนะคะ แจ้งมาบอกว่าจะทำการโอนเงินนะคะให้กับสถานะที่ทำการแก้ไขชื่อบัญชีนะคะที่ไม่ตรงกันนะคะ จากที่ได้ทำการแก้ไขบัญชีแล้วนะคะ ก็รอมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งรอมานานมากนะคะ เกือบจะเป็นเดือนแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะทำการโอนให้กับสถานะนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะต้าก็จะมาตอบคำถามนะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ถามคำถามนะคะ เข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ในสถานะนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยว่าสถานะนี้มีคำถามอะไรบ้างนะคะค่ะคำถามที่1นะคะ เป็นคำถามที่ถามมาเยอะมากนะคะ ก็คือถามว่าบัญชีนะคะที่ได้ทำการแก้ไขไปแล้วนะคะ แต่มารู้ทีหลังว่าบัญชีถูกปิด มีวิธีการแก้ไขยังไง วิธีการแก้ไขนะคะ ก็คือมีอยู่2แบบนะคะ แบบแรกนะคะ ให้เราไปเปิดบัญชีใหม่นะ แล้วก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนไว้เลย แล้วไม่ต้องเข้าไปแก้ไขอีกนะคะเขาจะทำการโอนเงินให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ ในบัญชีพร้อมเพย์ที่เราผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนไว้นะคะ กรณีที่2 ใช้บัญชีธนาคารที่มีอยู่ที่ใช้งานได้ปกติไม่ปิดนะคะ อยู่ใน 5 ข้อที่ต้าได้พูดไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ แล้วทำการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน อันนี้ก็คือวิธีการแก้ไขนะคะในข้อที่ 1 ต่อไปมาดูข้อที่ 2 ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน ผูกได้กี่บัญชีคะ จะผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สามารถผูกได้เพียงแค่ 1 บัญชีเท่านั้น หากจะผูกใหม่ต้องยกเลิกอันเดิมก่อนถึงจะสามารถผูกได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ตอนแก้ไขบัญชีได้ติ๊กตรงช่องรับเงินเป็นทางธนาคาร แต่ไม่ได้ติ๊กตรงช่องทางรับเงินทางพร้อมเพย์ หากโอนเงินมาไม่ได้ จะทำยังไง คืออย่างนี้นะคะ ทางธนาคารเขาก็ได้แจ้งอยู่แล้วว่า หากกรณีที่เขาโอนเงินมาไม่สำเร็จ ให้เราไปผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน กับธนาคารไหนก็ได้ แล้วระบบจะทำการโอนเงินนะคะ มาโดยอัตโนมัติในรอบถัดไป ซึ่งจะทำการรอประมาณ 7 วันถึง 10 วันทำการ ข้อที่ 4 โอนเงินมาแล้ว แต่โอนเงินไม่สำเร็จทำยังไง ใน 5 ข้อนี้นะคะ คือตามนี้เลย ตรวจสอบบัญชี 5 อย่างว่าบัญชีของเราถูกปิดหรือเปล่า ชื่อทะเบียนแล้วก็ชื่อบัญชีถูกต้องตรงกันไหม ไปดูนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 แก้ไขบัญชีแล้วไม่ได้ผูกพร้อมเพย์จะได้เงินหรือเปล่า ได้ค่ะ ธนาคารเขาสามารถโอนได้ทั้งแบบเป็นธนาคาร และเป็นทั้งแบบพร้อมเพย์ทางธนาคารแนะนำบอกว่าให้ผูกพร้อมเพย์ไว้ด้วย เพราะทางนี้จะสะดวกและง่ายเช็คได้ง่ายด้วยนะคะ เพราะดีผูกพร้อมเพย์ไว้เลยนะคะ ค่ะ ขอแนะนำนะคะสำหรับใครที่อยู่สถานะนี้นะคะก็รบกวนให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะคอมเมนต์บอกต้าหน่อยว่าท่านอยู่สถานะนี้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะคะ จะได้ทราบกัน ขอแนะนำนะคะก็คือให้ท่านทดสอบการโอนเงินนะคะ ก็คือของบัญชีพร้อมเพย์ที่ท่านได้ทำการผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ให้ทำการทดสอบโอนเงินนะคะ จะเป็น 5 บาท 10 บาทนะคะ โอนระหว่างธนาคารนะคะ โอนเข้าโอนออกโดยผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนนะคะ หากเกิดว่าทดสอบผ่านนะคะ ท่านก็รอที่จะรับเงินได้เลยค่ะ ขอย้ำอีกทีสถานะนี้ได้รับเงินแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็หวังว่าจะคลายความกังวลใจให้กับทุกๆท่านได้นะคะ หากเกิดว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่มีข้อมูลมีสาระดีๆนะคะ ก็สามารถที่จะเอามาแบ่งปันนะคะ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังรอรับเงินอยู่นี้ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะคะ ที่กำลังรอรับเงินอยู่ในสถานะนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ